วิชาการตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสาร Access Switch เบื้องต้น Access Switch คืออะไร Access Switch คือสวิตช์ที่ใช้ในวง OT เหตุที่ต้องใช้ Access Switch เพราะว่ามีพอร์ตของอุปกรณ์ IP Access ไม่เพียงพอต่อการใช้งานในการ operate ระบบจำหน่ายไฟฟ้าครับ ระบบ OT หรือ Operational Technology คือเทคโนโลยีในการปฏิบัติการ เป็นได้ทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ในการทำให้กิจกรรมต่างๆ สามารถทำงานได้ โดยเทคโนโลยีที่น่าสนใจได้แก่ SCADA PLC เป็นต้นครับ Access Switch นั้นเป็นสวิตช์ของกลสครับ ส่วน L3 Switch ของกลทนั้นใช้สำหรับงาน IT เหตุที่ต้องแยกเพื่อความ Security และความมั่นคงในการควบคุมและการสั่งการจ่ายไฟ Access Switch ที่ใช้ในงาน OT ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Power over Ethernet หรือเรียกกันสั้นว่า PoE ครับ PoE สามารถจ่ายไฟได้ตามสายแลนช่วยลดความยุ่งยากในการติดตั้ง ทั้งสายไฟและสายแลนไปยังตัวอุปกรณ์ปลายทาง จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ยังสามารถใช้งานได้ แม้ว่าจะเกิดความขัดข้องทางด้านกระแสไฟฟ้าครับ การใช้งานพอร์ตของ PoE และประโยชน์ของ PoE นั้น ในส่วนของการจัดสรรพอร์ตนั้น ทางฝ่ายสื่อสารและโทรคมนาคม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้มีการจัดสรรการใช้งานพอร์ตของ IP Access ทั้งหมด 16 พอร์ต ซึ่งในอนาคตนั้นอาจมีการใช้พอร์ตที่มากขึ้นทำให้ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน จึงได้มีการโครงการจัดซื้อ Access Switch ขึ้นมา โดยจัดสรรให้ใช้พอร์ต 3 ของ IP Access เป็นพอร์ต Uplink ขาที่ 1 และพอร์ต 11 ของ IP Access เป็นพอร์ต Uplink ขาที่ 2 ครับ โดยทางฝ่ายสื่อสารและโทรคมนาคม ได้มีการจัดสรรการใช้งานพอร์ตของ Access Switch หลักๆ คือ พอร์ต 47 48 หรือพอร์ต Multi GE 15 16 เป็นขา Uplink ขึ้นไปยัง IP Access พอร์ต 17 เป็น Digital Radio พอร์ต 23 เป็น Management ของ Rectify เป็นต้น Equipment หรือสวิตช์ต่างๆ จะเชื่อมต่อกับ PoE โดยทำงานผ่านโครงข่าย IP Access Network เพื่อขึ้นไปที่เซิร์ฟเวอร์ต้นทางหรือ Equipment ปลายทางอีกทีหนึ่ง เทคโนโลยี PoE คือเทคโนโลยีที่ส่งกระแสไฟฟ้าเพื่อจ่ายให้กับอุปกรณ์ผ่านเครือข่ายสาย UTP โดย PoE ตามมาตรฐาน IEEE สามารถทำงานได้บนสายทองแดง UTP แบบ Cat5e โดยสามารถทำงานบนสาย 2 คู่ หรือคู่ที่เหลือก็ได้ โดยกระแสไฟฟ้าสามารถถูกจ่ายจากอุปกรณ์ PoE Switch โดยตรง มาตรฐาน PoE มี IEEE 802.3 AF และ IEEE 802.3 AT ประโยชน์ของเทคโนโลยี PoE ข้อดีของการใช้ PoE ประหยัดค่าเดินสาย ประหยัดอุปกรณ์เพิ่มเติมกรณีต้องการเชื่อมต่อ UPS โดยเฉพาะปลั๊ก ประหยัดพื้นที่กรณีติดตั้งอุปกรณ์จำนวนมาก ประหยัดเวลาในการติดตั้ง เพราะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ดูแลได้ง่ายกว่า มีความปลอดภัยสูง เรียกได้ว่า PoE เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดอุปกรณ์ ลดเวลาในการเดินสาย และสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น อุปกรณ์ที่รองรับมาตรฐาน PoE ปัจจุบันมีจำนวนอุปกรณ์มากที่นำ PoE มาประยุกต์ใช้ เช่น Wireless Access Point ทั้งแบบ Indoor และ Outdoor Network Router IP Camera IP Phone เป็นต้นครับ หลักการทำงานของ PoE PoE แบ่งการทำงานออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันก็คือ ประเภทแรกคือโหมด A จะส่งกระแสไฟฟ้าบนสายทองแดงคู่เดียวกับที่ใช้ส่งสัญญาณข้อมูล โดยจะยังมีคู่สายสำรองอีก 2 คู่ อีกโหมดนึงคือโหมด B คือการส่งกระแสไฟฟ้าไปบนคู่สายสำรองสำหรับการส่งสัญญาณแบบ 10 base T และ 100 base TX นั้นอาจจะใช้ได้ทั้ง 2 โหมดการทำงาน แต่สำหรับ Gigabit LAN นั้นจะต้องทำงานบนโหมด A เท่านั้น เพราะว่า Gigabit LAN ต้องการสายทั้ง 4 คู่ในการส่งสัญญาณนั่นเอง